คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแก้ขา ขากระดิ่งนะคะ ขากระดิ่งให้เป็นขาตรงนะคะ วิธีทำก็คือ เราก็จะถามลูกค้านะคะว่าเราต้องเอ่อเขาต้องการขาเท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าเป็นขากระบอกตรง เราก็จะดูความเป็นกระดิ่งของกางเกงตัวนี้นะคะ มันก็จะสูงขึ้นมาประมาณหัวเข่านะคะ ประมาณหัวเข่าของลูกค้า ขากระดิ่งหรือขาม้ามันก็คล้ายๆกันนะคะ ขากระดิ่งก็จะใหญ่กว่าขาม้ามันก็จะจะแคบหน่อยตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเก็บเข้าทั้งสองข้างนะคะ จะเก็บเข้าทั้งสองข้างเพื่อให้ตรงนี้ไล่ลงมาเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ใต้ตะเข็บ ตะเข็บใต้ขาเป็นตะเข็บคู่ เราจะต้องเลาะออกก่อนนะคะ ขึ้นมาประมาณตรงนี้ เหนือเข่าขึ้นมานะคะ ทีนี้แล้วเราก็มาตี ตีขึ้นไปตามความต้องการของเราเลยนะ ตีแล้วเราก็ค่อยๆหายไปนะคะ ค่อยๆหายไปตรงจุดตรงจุดเชื่อมนะคะ ถ้าเราเข้าใจวิธีทำนะคะ งานทุกอย่างมันจะไม่ไม่มีคำว่ายากสำหรับเรานะคะ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ยาก หรือว่าอาจจะยากนั่นแหละ แต่เราก็เอ่อไม่ต้องคิดราคาลูกค้าแบบว่าแพงเวอร์อะไรอย่างนี้เนาะ อ่าคิดแค่พอประมาณ แค่ให้ลูกค้าอยู่ได้ ลูกค้าพอใจแล้วเราอยู่ได้นะคะ แค่นั้นก็พอแล้ว ถ้าเราจะไปบอกลูกค้าว่าทำยากทำยากแล้วก็คิดแพงอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ใช่เนาะ ลูกค้าเขาก็อยากเอาของเก่ามาแก้ เพราะเราทำร้านซ่อมเนาะ เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้ก็ตีขึ้นไปเลยนะคะ ไล่หาย ไล่หายให้มันไปเชื่อมนะคะ เนี่ยตรงนี้ อ่ากรณีตะเข็บใต้ขาที่เป็นตะเข็บคู่นะคะ เราอาจจะเลาะเปิดออกเลยทั้งหมดก็ได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้เย็บง่ายนะคะ หรือว่าเราจะเลาะแค่เลยลงเลยขึ้นมา นิดหน่อยจากเข่าประมาณ สองสาม นิ้วก็ได้นะคะ พอเราขีดได้แล้ว เราก็มาเช็คดูว่าข้างเมื่อกี้เราเก็บกว้างเท่าไหร่นะคะ เนี่ยรอยขีดชอล์กของเรา ตัวนี้ก็เป็นหกนิ้วครึ่ง จากเส้นชอล์กนี้มาเส้นชอล์กนี้นะคะ ความกว้างหกนิ้วครึ่ง เดี๋ยวมันจะมีความยืดออกไปอีกนะ เราก็มาขีดตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาเป็นหกนิ้วครึ่งนะคะ เราจะได้เย็บ เราเย็บไปก่อนให้มันเท่ากันไปก่อน ตีง่ายๆแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปหาด้ายนะคะ หาด้ายมาเนาไว้ก่อน หาด้ายกับเข็มเนานะคะ มาเนา มาเนาไว้ก่อนตรงนี้แบบนี้ การเนาตามรอยขีดทำได้กับงานทุกอย่างนะคะ จะเป็นเดรส จะเป็นเสื้อสูท จะเป็น เดรสที่มีซับในเย็บกลับนะคะ เราทำแบบนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้มองเห็นข้างในว่า เราจะต้องเย็บ แนวไหนนะคะ ถ้าเราไม่เนาเราก็จะไม่รู้ หรือว่าเราจะไปหงายขีดทางด้านผิด อันนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าข้างนอกมัน อ่า เขาเรียกอะไร ที่เราต้องการมันเท่าไหร่เนาะ ช่างซ่อมผ้าจะไม่ค่อยไปขีดทางด้านในนะคะ ถ้าจะขีดก็ขีดทางด้านนอกก่อน แล้วก็เนา เนาออกไปแบบนี้ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามัน มันง่ายกว่าการที่เราจะไปขีดข้างใน เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าหากว่าเห็นวิธีทำแล้ว แล้วอยากจะไปซ่อมของตัวเองใส่หรือว่ารับงานซ่อมให้ลูกค้า ก็เอาไปใช้ได้นะคะ ถ้าเอาไปใช้แล้วมันมีประโยชน์ ทำแล้วสวย ทำแล้วง่าย ก็ทักมาบอกกันด้วย เพราะว่า ช่างก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะว่า มาแชร์วิธีให้เพื่อนๆดูแล้วมีใครเอาไปใช้ประโยชน์บ้างอะไรอย่างงี้ ถ้ามีคนเอาไปใช้แล้วทำได้นะคะ แล้วก็มีอาชีพเนี้ย ก็จะดีใจนะคะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนมีอาชีพ ไม่ต้องไปพึ่งงานโรงงาน งานที่ว่าเขามาเร่งทำถูกๆอะไรเงี้ย ถ้างานแบบนี้เราเรียกราคาเองได้นะคะ กรณีทำแบบนี้ลืมบอกนะคะ เราก็เลาะปลายขาเนี่ยออกก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราเย็บ เราก็จะได้เย็บสะดวก เพราะว่าถ้าเราไม่เลาะมันก็เย็บไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราต้องเอาขาเข้านะคะ อุ้ย พอหนาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับตะเข็บออกมาเพื่อที่เราจะเลาะ เลาะตะเข็บออกนะคะ เนี่ย จุดตรงนี้ที่เราจะต้องเลาะขึ้นมา เราก็กลับออกมาเอาช็อกติ๊กไว้แบบนี้นะคะ ให้เรารู้ว่า เราจะต้อง เลาะขึ้นมาเท่าไหร่ มันจะได้เท่ากันและตรงกันทั้งสองข้างนะคะ ของเขาเป็นด้ายโซ่นะคะ เราก็ดึงได้เลย ตัดตัดจังหวะที่เรา ต้องการจะเลาะออกแล้วเราก็ดึงได้เลยแบบนี้นะคะ ค่ะอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะต้องรู้วิธีวิถีของโซ่นะคะ ว่ามันจะไปทางไหนข้างหนึ่งเราก็ เอาทางชายขึ้นมา เราจะดูลักษณะว่าจักรเวลามันเย็บ มันเย็บเริ่มจากตรงไหน โซ่มันจะดึงถอยหลังนะคะเนี่ย ก่อนที่เราจะดึงเราก็ตัด ตัดจุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราดึงแล้วมันหลุดไปเตลิดเปิดเปิง ถ้าเราจะไม่อมตะเข็บแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลาะรอบเลยก็ได้ เลาะจนรอบใต้ขาเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เย็บ อ่าเป็นตะเข็บเฉยๆลงมา ถ้าเราไม่ห่อตะเข็บคู่แบบนี้ให้ลูกค้า นะ ถ้าตะเข็บแบบนี้เลือกออกมาแล้วมันก็จะมีเนื้อที่อีกนะ เสร็จแล้วก็ไปเย็บกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาจับเย็บเลยนะคะ พอเราจับเย็บนะคะ เราก็จับตะเข็บนะคะ ตะเข็บเดิมเนี่ยเขาให้เขาอยู่แนวเดิมของเขานะคะ เราไม่ต้องไปเบี่ยงเบนตะเข็บแล้วเราก็เปิดนะคะ เปิดเย็บตรงนี้ เปิดเย็บตรงที่เราเลาะขึ้นมาสูงๆนะคะ ที่เราสูงขึ้นมาจากแนวเข่าที่มันเป็นคอดๆ แล้วเราก็เย็บนะคะ ค่อยๆไล่หายตรงตะเข็บที่เรา เนาไว้นะคะ การเนา การเนาก็คือการให้เราเห็นว่า ที่เราขีดไว้ข้างนอกอ่ะ มันอยู่ส่วนไหนของ ของขากางเกง ถ้าเราไม่เนาเราจะไม่เห็นหรือว่า เราจะมาเปิด แล้วขีด ด้านในเนี่ย ถ้าเป็นช่างซ่อมผ้าก็คือไม่ถนัดนะคะ ทำแบบนี้ถนัดกว่า ถนัดแล้วมันก็ง่ายด้วยอ่ะเราว่า เสร็จแล้วเราก็มาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่ง จับตะเข็บแบบนี้นะคะ จับให้เขาเท่ากันอย่างเงี้ย ขากระดิ่งทำเป็นกระบอกเล็กนะคะ ขากระดิ่งขาม้าทำเป็นกระบอกเล็ก เย็บ เย็บตรงที่เราเนานะคะ เย็บตรงด้ายเนาที่เราเนาออกมาจากข้างนอก เย็บให้ตรงเลย ถ้าเราขีดแล้ว แล้วเราเนาแล้ว ด้านในนะคะ ไม่จำเป็นต้องขีดอีกรอบก็ได้ เพราะว่าเราเห็นด้ายเนาแล้วเราก็จะเย็บตามด้ายเนามานะคะ แล้วเราก็ไล่นะคะ ค่อยๆไล่เลยขึ้นมาหายขึ้นมา พอเราได้แล้วนะคะ เราลองเช็คดูปลายขาว่า อ่า ความต้องการของเราที่เราจะทำให้มันเป็นกระบอกเนี่ย มันใหญ่เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ตอนที่เราวัดอ่ะมันหกนิ้ว หกนิ้วครึ่ง เสร็จแล้วมันก็จะมีส่วนยื่นนะคะ ส่วนยื่นของชิ้นหลังที่มันยื่นล้ำกันอ่ะ มันก็จะได้เจ็ดนิ้วนะคะ ขากระบอกเล็กจริงๆเจ็ดนิ้วก็ได้นะคะ หกนิ้วก็จะเล็กเกิน หกนิ้วก็จะเป็นเดฟ ขากระบอกนะคะ แล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง ให้มันเหมือนกัน ไอ้ส่วนตะเข็บที่ห่อนะคะ เรายังไม่ได้ห่อ เราจะต้องไปทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันก่อน เดี๋ยวเรามาห่อที่หลังเนาะ ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาวัดปลายขาเหมือนกันนะคะ ว่า มันได้เท่ากันไหมนะ เมื่อกี้ได้เจ็ดนิ้ว อันนี้มันได้เจ็ดนิ้วหนึ่งแปดนะคะ เช็คใหม่อีกรอบนะคะ ถ้าหากว่าข้างใดข้างหนึ่งใหญ่กว่าเราต้องเอา อ๋อเท่ากันนะคะ อันนี้ก็ได้ อ๋ออันนี้มันได้เกือบหนึ่งสี่นะคะ เกือบหนึ่งสี่มันใหญ่ไปนิดนึง เราก็เย็บเข้าสักหน่อยนึงนะคะ การทำแบบนี้เราว่ามันเร็วดีนะคะ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย มือใหม่ทำแล้วก็ดู เอ่อ ดูแล้วก็ต้องทำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ยุ่งยาก เย็บข้างที่ใหญ่เข้านิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเจียนนะคะ เอาเจียนตะเข็บด้านที่เป็นด้ายโค้งก่อนนะคะ ตัดออก ตัดออกแล้วเราก็ไปโค้งปกติของลูกค้า เอ่อ ของตะเข็บเดิมเขาเลย ตัดออก ส่วนข้างนี้นะคะ ส่วนข้างนี้ที่เราจะต้องอมนะคะ ที่เราจะต้องทำเหมือนเดิมเข้าคิ้วเหมือนเดิมเนาะ เราก็ตัดข้างชิ้นเนี้ย ชิ้นบนเนี่ย ให้มันเล็กนะคะ ให้มันเล็กกว่า ทำเหมือนเดิมเขาเลยนะคะ เหมือนเดิมเขาที่ตะเข็บข้างนึงมันใหญ่กว่า เราก็เจียน เหมือนเดิมเขานะคะ เจียนไล่ระดับไป ตัวที่เราเลาะออกเนี่ยมันเป็นเขาใช้จักรทำมา ใช้จักรที่แบบว่าเป็น เป็นระบบของเขาเลยเนาะที่เขาห่อในตัว แต่ของเราต้องใช้ระบบมือไง ระบบพึ่งตัวเองไง พอเราตัดชิ้นล่างได้แล้วนะคะ เราก็มาตัดชิ้นบนนะคะ ชิ้นบนก็ให้ใหญ่กว่า กรณีที่เราขี้เกียจอมหรืออะไรเราก็ตัด เอ่อ ทำเป็นตะเข็บโค้งแล้วก็คิ้วได้เลยนะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ไม่ต้องไปทำตามเขาเป๊ะๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาห่อนะคะ ห่อทับนิดนึงอย่างเงี้ย ห่อทับนิดนึงแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บอีกตะเข็บนึง ให้มันใกล้เคียงกับตะเข็บแรกที่เราเย็บนะคะ แบบเย็บทับไว้เฉยๆ เดินได้ห่างก็ได้จ้ะ เผื่อที่ว่าเรา เราคิ้วแล้วมันจะได้ไม่เกะกะเรา ตอนเราเปิดคิ้วข้างในเนาะ ถ้าเราตัดข้างชิ้นบนใหญ่ เอ้ย ชิ้นบนเล็ก มันก็จะห่อกันไม่ได้นะคะ ตรงที่มันจะเชื่อมกันนี่เราก็เปิดตะเข็บเดิมออกมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็ เย็บไปเลยมันเชื่อมกัน แบบนี้นะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกัน พอเราเย็บ พับตะเข็บห่อไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ จับ จับเข้าไปข้างใน เอาจักร เอาตีนผีเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะ เดินคิ้วให้เหมือนเดิม แต่ว่าจากเราเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะไปกระดึบกระดึบคิ้วทีนี้ ตรงนี้นะคะ ตะเข็บตรงนี้มันก็จะมีการเชื่อมกันนะคะ มันก็จะมีเชื่อมกันแบบตะเข็บ ตะเข็บเก่ากับตะเข็บใหม่ที่เราที่เราทำมานะคะ อ่า เดี๋ยวดูคิ้วเพื่อนๆดูคิ้วก่อนเนาะ คิ้วปกตินะคะ เส้นแรกเราก็คิ้วริม ริมตะเข็บที่เราเย็บนะคะ เย็บยีนก็ปล่อยได้ให้ห่างนิดนึง ช่างซ่อม อ่า ช่างที่ใช้จากกระเป๋าหิ้ว เราไม่รู้นะคะว่า อ่า เขาเย็บ ผ้าหนาผ้าอะไรได้ขนาดไหน เพราะเราไม่ เราไม่เคยใช้นะคะ ก็จะแนะนำไม่ได้ จะแบบว่า ถ้า ถ้าใครมาถามเรื่องจากกระเป๋าหิ้วเนี่ย ช่างแนะนำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้ ที่ไม่เคยใช้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ มันไม่มีตังค์ซื้อมันแพงมากเมื่อก่อน ราคามันสองสามหมื่นนู่น แต่สมัยนี้มันก็ ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ สมัยก่อนใครมีจากกระเป๋าหิ้วนี่แบบโอ้โห รวยมากเลย เป็นช่างเย็บผ้าที่รวยอะ แต่กรณีที่เราไม่ได้ใช้ลายแบบทำลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ถ้าเราจะใช้แค่ถักลังอะ เราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบมาแบบนี้นะคะ มันก็จะยากนิดนึง พอมันสุดเราก็วนนะคะ วน วนแบบคิ้วอีกเส้นหนึ่งออกมาเลย ช่างซ่อมผ้าจะ จะแบบว่า วนเส้นแรกก็คือชิดตะเข็บนะคะ พอเส้นที่สองเราก็จะเผื่อ เผื่อจากตะเข็บโดยการใช้ตีนผีเนี่ย วางให้ชนเส้นที่เราเย็บครั้งแรกไล่มาเลยนะคะ เอ่อ ตะเข็บยีนส่วนมากมันจะใหญ่ไง มันเป็นคิ้วใหญ่แบบ เหมือน เหมือนเส้นหนึ่งอะไรเงี้ย กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบมาจนจบนะคะ พอเราคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตะเข็บนะคะ อีกข้างหนึ่งไปโพ้ง โพ้งให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยข้างที่เราตัดออกเอาไปโพ้งให้เรียบร้อย พอเราไปโพ้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาตะเข็บมาเช็คดูนะคะ ว่าสองข้างเท่ากันไหมก่อนที่เราจะพับเย็บปลายขานะคะ ได้เนาที่เราเดาที่เราเนาไว้อะมันก็จะเห็นออกมาเนี่ย เราก็เลาะออกนะคะ เลาะออก เสร็จแล้วมันก็จะมีรอยเชื่อมกันนะคะ ระหว่างตะเข็บเก่าตะเข็บใหม่นะคะเนี่ย เป็นรอยเชื่อมเนี่ย ตะเข็บเก่าที่เขามีการฟอกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะค่อยๆหายมา ตะเข็บที่เราเย็บนะคะ ที่เราเย็บใหม่เนี่ย มันทำยังไงมันก็ไม่มีรอยฟอกเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดทำได้ก็ก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วนตะเข็บข้างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีรอยเชื่อมก็คือลายฟอกเดิมเขาแต่ของเราเย็บใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีแต่ทีนี้เราจะต้องมาเช็คดูก่อนว่าไอ้ตะเข็บเราที่เราไล่อ่ะ เนี่ยมันจะมีแบบว่า มันเท่ากันไหมนะคะ ถ้ามันไม่เท่าก็รีบเก็บซะตอนนี้เลย มันอาจจะบางครั้งที่ช่างบอกไปอ่ะวิธีอ่ะก็คือทำแบบนั้นเพียงแต่ว่า มันอาจจะยังไม่เท่ากันเป๊ะนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าหากว่ามันมีการโค้งพองอยู่ เราก็ต้องเข้าไปเย็บใหม่นะคะ เพื่อไล่นะคะ เพื่อไล่ให้มันหาย พอเรามองออกแล้วว่า แบบไหนที่มันยังไม่ไม่เชื่อมต่อกันดีนะคะ เนี่ยมันจะยังไม่เป็นทรงที่ว่าจะเชื่อมต่อกันดีหรือว่ามันอาจจะมีการคดๆอะไรเงี้ย อาจจะแบบมองไม่เป็นเส้นตรงอ่ะเราก็เช็คเอาไปเย็บใหม่นะคะ แล้วส่วนตะเข็บนะคะ ที่บอกว่าตะเข็บ ชิ้นหลังเนี่ยมันจะยื่นมันก็จะยื่นแบบนี้นะคะ การยื่นมันก็จะยื่นเท่ากันนะคะ จากข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างมันก็จะยื่นเท่ากันเท่านั้น พอเราไม่ได้เปิดตะเข็บเย็บอะไรให้มันเสียหาย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คความใหญ่ของขาโดยการจับนะคะ จับสันทบกางเกงนะคะ จับตะเข็บใต้ขาเอ่อตะเข็บข้างกับตะเข็บใต้ขาให้ตรงกันนะคะ เนี่ย แล้วเราก็มาเช็คความใหญ่ว่า ขาของกางเกงของเราที่เราไล่ทรงไปเนี่ยมันใหญ่เท่ากันไหมนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะจับลักษณะแบบนี้ ไอ้ส่วนข้างบนที่เราไม่ได้แก้เราไม่ต้องไปดูนะคะ เราดูส่วนที่เราแก้นี่ตรงนี้ อันนี้ก็เท่ากันนะคะ เท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะ เนี่ยเท่ากันเป๊ะๆเลย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันก็จะเท่ากันมันก็จะเป็นกระบอกเล็กนะ ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็จะไปเย็บพับเย็บปลายขาเหมือนเดิม เช็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพับเย็บปลายขาไว้ให้ลูกค้าให้เหมือนเดิมนะคะ เย็บลงเส้นเดิมของลูกค้านะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง ไอ้ตรงตะเข็บคู่นี้ก็ที่เราเย็บลงมาจนสุดเนี่ยนะ ลืมนะคะ ก็เลาะขึ้นสักหน่อยนึง ที่จะทำให้มันบางๆนะคะ ลืมอันนี้ลืม ลืมเทคนิค อย่าลืมแบตะเข็บนะคะ อย่าลืมแบเมื่อกี้ช่างลืมลืมกันเลาะนะคะ ลืมกันเลาะเอา เสร็จแล้วเราก็พับเย็บปกติแหละ กางเกงยีนตัวนี้มันเป็นยีนมือสองแบบเก่าแล้ว เขาไปซื้อมาแบบ เอวได้สะโพกได้นะแต่ขาเขาไม่ชอบแบบนี้เนาะผู้ชายเขาก็ไม่อยากใส่แบบนี้เขาก็อยาก ใส่เป็นกระบอกธรรมดา แต่ว่าเขาใส่ทำงานนะคะ เราก็เย็บปลายขาให้เหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองข้างเพื่อนๆอย่าลืม ทำให้ตะเข็บมันแบะก่อนเย็บนะคะ จะได้บางๆพอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขากระบอกเล็ก จากขากระดิ่งนะคะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะ ถ้าตะเข็บตรงนี้นะคะ มันเชื่อมต่อกันไม่สนิทนะคะ เราก็เอาไปรีดนะคะ รีดให้มัน ให้มันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ถ้าตะเข็บมันเราคิดว่ามันไม่เชื่อมนะคะ เราก็เอาไปรีดนะคะ รีดให้มันเรียบมันก็จะเชื่อมเอง ในภาพอ่ะมันจะเหมือนใหญ่ๆนะคะ เหมือนจะคอดๆเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันเท่ากันนะคะ มันเท่ากัน ส่วนมันเท่ากันมานะคะ คือกระบอกเล็กนะคะ วิธีการทำขากระบอกเล็กจากกางเกงขากระดิ่งก็มีเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบหรือว่ามีกางเกงอยากจะไปแก้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีทำก็ตามที่เราบอกเลยนะคะ ถ้าทำแล้วมันสวยยังไงก็ทักมาบอกกันด้วยนะคะ จะดีใจมากเลย เอ่อแล้วก็ขอให้แชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่างซ่อมผ้าเนาะ ไปละจ้า ขอบคุณจ้า